วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่JooJoo Ta Channel ค่ะ เย้เย้ ฮัลโหลนะคะทุกคน วันนี้เรายังคงอยู่กับการทำคอนเทนต์ reaction นะคะ reaction เช่นเคยเลย ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาทำการ react ผลงานใหม่ของน้อง Khaimoog CNY นั่นเองค่ะ ก็นี่เป็นครั้งแรกของเราเลยนะคะ ในการมา react ผลงานเดี่ยวของน้องเขาเต็มๆเลยนะ ซึ่งผลงานใหม่หรือเพลงใหม่นะคะ มีชื่อว่านอนเก่งนั่นเองค่ะ ก็มี teaser ทั้งหมดสองตัวนะคะ แล้วก็ดูไปหมดแล้วนะ ก็บอกได้เลยว่า mood นี่คือแบบบอกได้เลยว่าเศร้ามากแบบน้องร้องไห้ด้วยอะทุกคน อืมแต่คือโทนของ เอ็ม วี อะไรต่างๆ คือสวยมาก ก็แบบอยากดูเต็มๆแล้วนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ คลิปนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูเต็มๆพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ก็ไปเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า ค่ะทุกคนพร้อมกันหรือยัง เราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะไป ชิบ อืมเสียงลมเสียงคลื่น อือ โอ้น้องสวยมาก อ๋อ แบบมีความย้อนอดีตถึงคนเก่าหน่อยๆ
นอนทั้งวัน พยายามที่จะไม่ลุกขึ้นจากเตียง
โอ้โห เสียงน้องแบบคมมากอะทุกคน
นอนให้เหมือนไม่เคยนอนมาก่อน ใจยังไม่พร้อมจะทนได้ไหว
เสียงแบบสาวมากๆแบบ
นอนเข้าไป ปิดตาไว้เพราะไม่ยอมให้อะไรมันไหลนองออกมา
โตเป็นสาวเลยอะทุกคน
กลัวว่าใจจะทนได้ไม่นาน เลยต้องนอนจนเกินพอประมาณ โลกแห่งความจริงมันยังย้อนมาทำร้ายฉันเกินไป
อ๋อ
ฉันเลยต้องนอน นอนนอนอย่างนี้ เพราะว่าอย่างนี้
เออนอน
เธอในความฝันยังมีความรักอยู่ข้างในนั้น
แหมทำไข่มุกร้องไห้ไม่ได้นะ
เธอไม่เคยจะหายไป ฉันคงต้องนอน นอนอีกสักหน่อย อีกน้อยวันละสิบสองชั่วโมง
inner น้องแบบมาเต็มมาก
ก็พอ เพราะฉันรับความจริงไม่เก่ง ที่ทำได้ก็คือนอนเก่ง เท่านั้นเอ
โอ้แบบ
ง
เสียงดีมากอะมากๆ
ใจฉันทำใจได้อย่างไรหากได้ รู้และได้รับความปวดร้าวในคราวนี้ การไม่มีเธอ มันไม่ง่ายเล
น้องใส่ชุดนี้แล้วสวยมาก
ย
ชุดแบบ
ทุกทุกครั้งที่ฉันหลับตามันก็ยังดีกว่าตอนตื่นมาเพื่อยอมแพ้
เออเนี่ยชุดนี้เลย
ทุกทุกสิ่ง แพ้ฉันแพ้เธอจริงๆเลยต้องทิ้งตัวเองไว้บนเตียง
เอ้ยน่ารักอ่ะ รอยยิ้มน้องแบบน่ารักมาก
โลกแห่งความจริงมันยังย้อนมาทำร้ายฉันเกินไป
โอ้ my god
ฉันเลยต้องนอน นอนนอนอย่างนี้ เพราะว่ายังมีเธอในความฝันยังมีความรักอยู่ข้างในนั้น
โห ความหมายแบบเจ็บปวดมากอะทุกคน
เธอไม่เคยจะหายไป ฉันคงต้องนอน นอนอีกสักหน่อย อีกน้อยวันละสิบสองชั่วโมง
โห
ก็พอ
สิบสองชั่วโมงเลยเหรอ
เพราะฉันรับความจริงไม่เก่ง
นานไปเปล่า
ที่ทำได้ก็คือนอนเก่ง เท่านั้นเอง
เอ้ย มีมูดตอนกลางคืนด้วย
ฉันเลยต้องนอน
อ้าว ยังไงยังไงอะคนเนี้ย
นอนนอนอย่างนี้เพราะว่ายังมีเธอในความฝัน ยังมีความรักอยู่ข้างในนั้น เธอไม่เคยจะหายไป ฉันคงต้องนอน นอนอีกสักหน่อย อีกน้อยวันละสิบสองชั่วโมง ก็พอ
ชอบท่อนนี้จริงๆเลยทุกคน
เพราะฉันรับความจริงไม่เก่ง ที่ทำได้ก็คือนอนเก่ง
โอ้ my god จบแบบ อื้อหือจบแบบหักมุมอะเรานึกว่าแบบ ว้าว อือหือ เจ็บสุดๆเลยอะการที่แบบไม่มีตัวตนในหัวเขาเลยอะอืม ผลงานน้องดีมากอะแต่มูดก็คือเศร้าสุดๆนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์พร้อมๆกันเลยดีกว่าปะค่ะทุกคนเราก็ดู เอ็ม วี นี้จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เฮ้ยเราลืมไปเลยทุกคนก็ถ้าเกิดใครอยากดู เอ็ม วี ของน้องไข่มุกนะคะตัวนี้เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะคะก็ไปดูกันเยอะๆได้เลยนะคะก็บอกได้เลยว่าจะต้องรู้สึก ดีเหมือนกับเรามากๆเลยนะคะก็อย่างที่บอกแหละนี่เป็นครั้งแรกของเราใช่ไหมคะในการมาดูผลงานเดี่ยวของน้องเต็มๆบอกได้เลยว่าน้องแบบมีเสน่ห์มากๆน้องแบบน่ารักมากๆเราชอบตอนน้องแบบยิ้มมากๆเลยนะมันแบบ โอ้ยรู้สึกเอ็นดูอะไรเงี้ยแต่แบบเพลงนี้มันเป็นเพลงเศร้าใช่ไหมเราก็ต้องแบบเราต้องอินกับฉากเศร้ามากกว่าใช่ไหมคะทุกคนแต่คือแบบเราเป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ชอบฟังเพลงเศร้าไงทุกคนอืม ก็แบบโดยเฉพาะฉากจบอะโอ้โห คือแบบบาดมาก คือแบบเนื้อเพลงมาทั้งเพลงก็คือแบบเจ็บอยู่แล้วนะ พอมาฉากตอนจบแบบ <laughs> กลายเป็น invisible แบบกลายเป็น invisible girl โอ้โห มันเจ็บยิ่งกว่าการเป็นคนเก่าก็คือการที่เราแบบหายไปจากตัวตนของเขาเลยนะ อืม แล้วก็ในเรื่องของการแสดงนะคะ ก็บอกได้เลยว่าน้องแสดงได้เป็นธรรมชาติมาก เราชอบมากๆนะ แล้วก็ฉากเศร้าก็คือแบบไม่ได้แบบบีบน้ำตาออกมาหรืออะไรเงี้ย มันทำให้เรารู้สึกแบบรู้สึกแบบเดียวกับที่แบบน้องเขารู้สึกใน เอ็ม วี นะ มันแบบรู้สึกเหมือนแบบสงสาร รู้สึกแบบเออ รู้สึกถึงความเจ็บปวดจริงๆนะคะ ก็ชอบชอบความชื่อเพลงคือนอนเก่ง ในเนื้อเพลงก็มีแต่นอน เพราะฉะนั้นฉาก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 ใน เอ็ม วี หลายฉากก็จะเป็นฉากน้องได้นอนนะ น้องก็คือได้นอนจนเต็มอิ่มเลยนะคะทุกคน สิบสอง ชั่วโมงเต็มๆเลยนะ <laughs> ว่าไป ก็แบบชอบแบบคอนเซปต์มากๆนะ ไม่รู้ทุกคนคิดแบบเดียวกับเราหรือเปล่านะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเราในการมาดูผลงานของน้องเขานะคะ แล้วก็คอนเทนต์นี้ด้วยนะ แล้วก็สำหรับคอนเทนต์อื่นๆที่ขอกันมาเราก็จะทยอยทำให้นะคะ ก็รอเราก่อนนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราใน channel นี้ได้เลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครมีความเห็นอะไรหรือชอบอะไรใน เอ็ม วี ของน้องไข่มุกก็สามารถมาแชร์คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ